สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดกาญจนบุรีอบรมให้ความรู้การช่วยฟื้นคืนชีพขั้นพื้นฐานให้กับเยาวชน หากเกิดสถานการณ์ฉุกเฉินจะสามารถช่วยชีวิตผู้ป่วยได้ทันเวลา วันที่ สี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายแพทย์ปริพนธ์ จุลเจิม นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดกาญจนบุรีมอบหมายให้ นายนิสิต จงศุภวิศาลกิจ รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดกาญจนบุรีเป็นประธานเปิดการอบรมการช่วยฟื้นคืนชีพขั้นพื้นฐาน ซี พี อาร์ และการใช้เครื่องกระตุกหัวใจไฟฟ้าอัตโนมัติ ในโรงเรียนพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรีที่ห้องประชุม ฉลองสิริราชสมบัติ โรงเรียนกาญจนานุเคราะห์อำเภอเมือง จังหวัดกาญจนบุรี การจัดอบรมครั้งนี้กลุ่มเป้าหมายเป็นเยาวชนอาจารย์และสถานศึกษามีวัตถุประสงค์ เพื่อเพิ่มทักษะความรู้ทางทฤษฎี และวิธีการปฏิบัติที่ถูกต้องในการช่วยฟื้นคืนชีพขั้นพื้นฐานและการใช้อุปกรณ์ จะเสริมสร้างความมั่นใจให้กับเด็กนักเรียนครูอาจารย์ในการช่วยเหลือผู้ป่วย และมีความพร้อมในการตั้งรับสถานการณ์ฉุกเฉินสำหรับการดูแลผู้ป่วย ที่มีภาวะหัวใจหยุดเต้นเฉียบพลันได้อย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งสถานการณ์ฉุกเฉินเป็นสถานการณ์ที่เกิดขึ้นได้ หากสามารถช่วยเหลือฟื้นคืนชีพได้ทันเวลา จะทำให้ผู้ป่วยกลับมามีชีวิตเหมือนเดิมได้ โดยไม่มีความพิการใดๆ